นางร้ายว่าที่เจ้าสาวประกาศโสดเจอโลกสองใบกับตัว ทั้งที่เพิ่งถูกขอแต่งงานได้ สาม วัน เพิ่งจะออกมาประกาศข่าวดีเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมสำหรับคะน้า ริญญารัตน์ นางร้ายสาวสวยสุดแซ่บจากช่องเจ็ด หลังจากถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงาน ซึ่งคะน้านั้นก็ได้โพสต์ภาพจับมือกับแฟนหนุ่ม พร้อมทั้งเผยให้เห็นแหวนเพชรเม็ดใหญ่กระแทกตาพร้อมแคปชั่นว่า I say yes มีคนมาขอแล้วนะ แต่ล่าสุดในวันนี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงจู่ๆนั้นก็ได้ออกมาโพสต์บอกว่าตอนนี้โสดแล้ว เพราะเจอเรื่องโลกสองใบกับตัวแบบไม่คาดคิด และสภาพจิตใจยังไม่พร้อมพูด กับข้อความที่เขียนเอาไว้ว่า โลกสองใบที่ใครๆเขาพูดถึงกัน ไม่คิดว่าจะได้เจอกับตัว ไม่โทษใคร คิดว่าเช็คอย่างดีแล้วนะ ก็ไม่คิดว่าจะเจอเจอกับตัวเอง ต้องขอโทษหลายๆคนด้วยนะคะ รอสภาพจิตใจพร้อมแล้วจะตอบทุกคนขอบคุณค่ะ พร้อมติดแฮชแท็กโสดจ้า ใต้โพสต์นั้นก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะมากเลยล่ะค่ะ ร่วมส่งเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ